เมื่อโลกกำลังก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงวัย การตระหนักในเรื่องสุขภาพจึงกลายเป็นเรื่องที่ทุกคนให้ความสำคัญ ส่งผลให้ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพเติบโตอย่างก้าวกระโดด ปตท.เล็งเห็นถึงโอกาสในธุรกิจ Life Science จึงได้จัดตั้งบริษัท Innobic Asia จำกัด ขึ้นเป็น flagship ในการขับเคลื่อน ซึ่งสอดคล้องกับ 1 ใน 12 ธุรกิจ New S Curve ที่รัฐบาลให้การสนับสนุน และยังเป็นส่วนที่สามารถต่อยอดไปยัง New S Curve อื่นๆ เช่น การเกษตรและเทคโนโลยีชีวภาพ อุตสาหกรรมการแปรรูปอาหาร และอุตสาหกรรมเชื้อเพลิงชีวภาพและเคมีชีวภาพ เป็นต้น Innobic มุ่งเน้นการดำเนินธุรกิจใน 3 กลุ่ม ได้แก่ ธุรกิจยา โดยมุ่งเน้นธุรกิจยาสามัญที่เพิ่งหมดสิทธิบัตร และการผลิตยาชีววัตถุที่ใช้นวัตกรรม เพื่อให้คนไทยได้บริโภคยาที่มีคุณภาพในราคาเข้าถึงได้ เสริมความมั่นคงด้านสาธารณสุข ลดการนำเข้ายาจากต่างประเทศ ธุรกิจเทคโนโลยีทางการแพทย์ ต่อยอดจากธุรกิจปิโตรเคมีของกลุ่มปตท.โดยนำเทคโนโลยีมาสร้างมูลค่าเพิ่ม สู่ผลิตภัณฑ์ อุปกรณ์ และแพลตฟอร์มที่ใช้ป้องกัน รักษา รวมถึงตรวจวินิจฉัยโรค เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ลดการนำเข้าเทคโนโลยีจากต่างประเทศ ธุรกิจโภชนาการเพื่อสุขภาพ มุ่งสนับสนุนวิถีการมีสุขภาพที่ดีขึ้น ด้วยผลิตภัณฑ์โภชนาการที่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับ ด้วยการใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยี ร่วมกับการส่งเสริมอุตสาหกรรมการเกษตร และเทคโนโลยีชีวภาพในประเทศ ต่อยอดสู่การเป็นผู้นำทางด้านโภชนาการเพื่อสุขภาพ และโภชนะเภสัชอย่างครบวงจร เพื่อส่งเสริมสุขภาพที่ดีให้กับคนทั่วไป ผู้ป่วย และผู้สูงอายุในสังคมไทยให้ได้ใช้ชีวิตอย่างยั่งยืน โดย Innobic มุ่งเน้นการใช้กลยุทธ์ในการสร้างความร่วมมือกับคู่ค้า และสร้างแพลตฟอร์มทางธุรกิจ Innobic มุ่งขับเคลื่อนธุรกิจใหม่ Life Science ของกลุ่มปตท. เพื่อเป็นบริษัทชั้นนำด้านชีววิทยาศาสตร์ในภูมิภาคด้วยวิทยาศาสตร์อันเป็นเลิศ ยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชน และส่งเสริมประเทศไทยก้าวสู่ศูนย์กลางทางด้านสุขภาพของโลก